กินตามตังกรูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยกมือรอก่อนเลย
อืม
เพราะว่าไม่รู้เขาจะขึ้นเมื่อไหร่
อืมอืมอืม
ยกมือรอก่อน เมนูแนะนำวันนี้ ผัดฟัก ใส่ไข่ใส่หมูสับ แล้วก็แกงหอย หอยอะไรนะ
มันเป็นเหมือนหอย
หอย
เชอรี่ปะ
หอยไม่ใช่ หอยขม
หอยขมแต่ตัวใหญ่มากอะ
หอยขม
เราซื้อแบบแกะสำเร็จรูปมา
ใช่ หอยขม ใช่ใช่ที่มันเป็นฝาจุกๆเนี่ย
อืม
เนี่ย หอยขมนะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็ใส่ชะอมหน่อยนึง
ที่ถือนี่ไม่ใช่เป็นพาราดอนนะ จะเล่นในหัวเขียวมัน
เนี่ย ใส่ใบชะพูใส่ชะอม
เห็นไหม
ใส่กะทิ พริกแกงเผ็ด อร่อยมากทุกคน แกงคั่วหอยจุ๊บ หอยขมอะ
แต่แบบแกะสำเร็จรูป
แต่มันแกะมาแล้ว ตัวใหญ่มาก
เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม มันมาหาเรื่องผมทุกวัน
<laughs> พอเปิดปุ๊บ มาปั๊บเลย ตอนไม่เปิดไม่มาตอนนี้เยอะมาก
เดี๋ยวมึงเจอกูกินตอนเที่ยงคืนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวให้เขาตีไปเรากินก่อน มาทุกคนมากินด้วยกัน
แค้นแค้น เดี๋ยวกินเที่ยงคืน
ก่อนจะกินนะคะ ก็กินตามตังกูนะคะ ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนนะคะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศนะคะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้กำลังใจเราทุกคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากกินตามตังกูขอขอบคุณนะคะ
ครับ
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
หอยตัวใหญ่มาก เห็นไหมมัน
เมื่อวานปราบชาละวันไปแล้วไง
อืมเมื่อวานเป็นไก่ทอง
ไก่ทองปราบชาละวัน กินเหงื่อซกเลย
หืม
อร่อย แล้วไม่เหม็นด้วย
อืม
ไม่เหม็นเลย จะบอกว่าเราไม่ได้ทำนะ แม่ทำ
แม่
ทุกอย่างที่เห็นเนี่ยคือแม่หมด เพราะเราไม่มีเวลาด้วย แล้วก็ทำไม่เป็นด้วย ต้องไปขายของ มา
อืมหอยอร่อย
กินเลยอย่าพูดเยอะ อืม อร่อย
ผัดฟัก
มาก อืม แล้วตักให้ อืม มีเผ็ดก็ต้องมีจืดนะคะ แต่แกงหมูโคตรอร่อยเลยว่ะแกงอ่ะ แกงโคตรอร่อยเลยเปื้อนเลย แกงโคตรอร่อยเลย
หอยมันเหมือนสดมันสด
หอยอื้อหือ สดมาก
เป็นหอยแกะนะที่เขาซีนมาแต่ก็อร่อย
ก็ ร้านที่เราไปซื้อบอกว่าไม่พอขายอ่ะ แย่งกันเลย อืม
นี่ก็อร่อย
แด่ทุกคน เอานี้ด้วยอันนี้ด้วยเอาใหม่ หอยตัวใหญ่ๆแด่ทุกคน อ่ำอืม ยำ เรากินแกงอย่างเดียวแล้วเราชอบ เดี๋ยวถ้าถ้าตอมิจะกินแล้วนะ
อืม
ถ้าตอมิกี้จะจับกินแล้วนะ
มีประโยชน์มากเลยนะไอ้หัวเขียวเนี่ยนี่ได้แล้วหนึ่งตัว หวดเลย
โป๊ะลวงนี้ อืมเปื้อนอ่ะ หลาย
อืมหอยอร่อยมาก
อืม
มันดีอย่างตรงเขาทำสำเร็จมันไม่มีตัวลูกมัน
อืม กินกับผักเลยนี่นะอร่อย ตายตายแล้ว เราไม่น่าตักข้าวมาเยอะเลย อืม โอ้โหดูตัวนี้เนี่ย ดูตัวนี้เนี่ย ใหญ่สุดๆน้ำมันพอดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะแกงเลี้ยงที่โบสถ์มั้ง กินกันไม่เป็นอีก ขออภัย กินไปลำไป ไม่รู้จะแก้ไงจริงๆนะคะ
วันหลังผมจะกินตอนที่มันยังไม่ตื่น เราตื่นก่อนมาเราตื่นตีสองนะ
อิ่มแล้ว เริ่มอิ่ม อิ่ม ท้อง
อืม หอยขมแพงไหม
แพง
เออ
สองร้อย แต่โลกว่า
อืม
เพราะมันแก่แล้วมันถึงแพง น้องที่ร้านบอกว่าถ้ายังไม่แกะจะถูกมากแต่ต้องไปแกะเองแล้วก็จะมีเน่า
เออ
มีเสียมีตัวเล็กตัวน้อยผสมมา
เนี่ยแบบสำเร็จรูป
สำเร็จรูปแพงหน่อย
จบ
แพง พอกับหมูเลย
โอ้แต่มันมันดูเหมือนไม่ใช่หอยจุ๊บอ่ะ
แต่เยอะนะเหลืออีกกระทะเลยนะ
เนี่ย เหมือนเป็นเนื้อหอยเชอรี่ป่นนะ
อืม
น่าจะเป็นหอยเชอรี่นะเนี่ย
ไม่รู้
เขาตัดตัดมา
หายากนะที่สิงห์บุรีหากินยาก
อืม
บอกเลย
โอเค ครับเยอะ อืม
รอพูด คุณ พี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเราจนจบ ขอบคุณที่ติดตามเราทุกคลิปขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากใจจริง
ขอบคุณที่เมตตาเราสองคนน้องใหม่มือใหม่กินตามตังกู
ไม่มีคนดูครูก็ต้องกินนะครับ
สวัสดีค่ะ
พระเจ้าอวยพรครับ
บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า I love you จุ๊บจุ๊บ